สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับช่องยายคำพู่พาเลาะพาแซ่บน้ำจิ้มอร่อยอร่อยค่ะเลาะมาใส่วัตีพี่น้องรอมาคุ้มใต้ค่ะพอดีบ้านน้องโบบ้านไอ้เกตเอาไอ้เกตกินแซ่บบ่เนาะสวัสดีครับสวัสดีครับแซ่บหลายว่าซั่นไอ้เกตว่าเอารอมาใส่วัตีพี่น้องรอว่าบ้านน้องสาวหลาละจ้าพอดีน้ำหาขี่สันนี้ไหมค่ะน้ำหาขี่เราขี่เราพาหลานลงมาค่ะ <laughs> ตาลันพาหลานลงมามาแล้วก็บ่เว้าว่ากินข้าวกันก็เว้าแซวซะละค่ะสัพเพเหระค่ะ คุยคุยกันต่างความคิดต่างอันนั้นมาเว้ากันมาคุยกันแล้วก็ว่าเฮ็ดจังไดกินข้าวคุยกันค่ะมื้อนี้ค่ะแซ่บๆค่ะ น้องฟิล์มก็มานะคะ มาจากโรงเรียน พอดีอ่าสวัสดีค่ะ น้องฟิล์มน้องฟิล์มคนสวยนะคะเขามาแต่โรงเรียนค่ะพอดีก็มากินเผาปลาน้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บพี่น้องต้องว่าดีกะอยากกินปลาประสานเพิ่นว่าน้องว่าดี ทักทายหน่อยค่ะย่าบอกว่าทักทายเซ้ยพี่น้องมาดใหญ่หลายบ่เคยเห็นคนนั่นมึงดูไม่พอใจอืมส่วนไอ้เกียรติก็ยังแซ่บอยู่คือเก่าค่ะ ตลาดก็แซ่บแซ่บคือสิแซ่บมือตาอ้วนนี่ดอกตลาดก็ได้กินปลาหลายผู้หลายคนค่ะ คุยกันเว้ากันบ่เว้าหยังนี่พี่น้องสามความเคยกับอีกหลานเคยบ่เฮ็ดหยังเว้ากันเว้ากันหยังว่าติเว้าเรื่องการเมืองค่ะทางพะลุงเว้ากันว่าผู้ใดสิได้เป็นนายกว่าซั่นอ่าแต่ส่วนยายคำพูก็บ่เว้าบ่ต่อต้านหมู่ดอกค่ะที่ว่าผู้ใดได้เป็นก็ดีค่ะให้เพิ่นแต่งตั้งจัดตั้งได้รัฐบาลแล้วก็ได้ยินยินดีนำเพิ่นค่ะ ต่อไปประเทศไทยก็สิได้คิดว่าสิเฮาก็สิว่าชีวิตเฮาก็สิดีๆขึ้นค่ะ ทุกด้านทุกอันนั้นอืมทางพญาลาดก็สิเว้าเถียงหมู่อยู่หั่นละพี่น้องเอ้ยบ่เฮ็ดหยังพุ่นน่ะมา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 ปากบ่เฮ็ดหยังนี่พี่น้องเถียงกันนี่อืมเอาตั้งขากล้องให้เนี่ยจับภาพสักนิดหน่อยก่อนมันเป็นไดคือเถียงกันดีแท้สวัสดียายคำพูว่าเอาเถียงไปพวกเจ้าเอาเอาเถียงกันลงไปเอาเอาบอกน้องเตียกตั้งขากล้องให้ค่ะเอากล้องสติงสาวจักหน่อยเด้อพี่น้องเอาก็จับขากล้องเอากล้องใส่ขาไหมเอาสั้นๆสั้นเซินไปเอาพยารันกับบ่เฮ็ดหยังสาวเว้านำหมู่แล้วพยาเสียงผู้เว้าบ่ได้เอาเออก็งักเว้ากันเบิ่งดูพี่น้องเออเอาพยารันบ่ฟังหมู่แล้วกินอย่างเดียวพยารันก็ได้บ่ได้สนใจหยังเลยพยาเสียงสาวสี่สาวห้าบ่ได้ดอกบ่ได้ดอกบ่ได้ดอกจักเว้าหยังพยาเสียงก็ได้พุ่นน่ะพุ่นน่ะตกตาพยาหลาดจะเบ้โอ้ยจกจกจกเอาเอาทั้งควักทั้งเกียพี่น้องเอ้ย กินเหล้าขวดเดียวกันพี่น้องเอา เอากินข้าวกินข้าวแซ่บว่าซั่นว่าว่าข้าวแซ่บบ่กินข้าวแล้วเว้าดูจังเนี่ยพี่น้องยายก็พูดอยากไล่แหละเว้ามา ข้าวแล้วเว้ากันดูติบัดนี้ เอา เราเข้าปากหาคำอยากบ่มีเพิ่นว่า ตำราเพิ่นว่าเอา ก็สิบ่แม่นคำเพิ่นคำเพิ่นเลยพี่น้องเอากล้องก็ดิ้นๆจักหน่อยเอาหาหม้องตั้งตั้งกล้องก่อน อือตั้งกล้องให้ดีก่อนว่าตั้งขากล้องให้ดีก่อน เป็นไดเอาหลานเคยก็กิน ปุ้ยเข้าคอกันปานนั้นกินให้ก็บายหม่ำพี่น้องเอ้ย หลานเคยได้หลานเคยมาก็ได้เอา ง่ายก็บายหม่ำเข้าคอเข้าคอกันเป็นให้ก็ นั่นเขาฮ้อนๆบายหม่ำแล้วพี่น้องเอ้ย บ่อยากพากไอ้คำพูเอาลงมาบ่ได้ส่วนสิได้ขึ้นไปบ้านว่าซั่นพอดีก็กินไปกินมาก็ฝนตกพี่น้องบ่ได้ยินเสียงดอกซุนั้นเว้ากันทั้งเช้ากันพุ่นน่ะเฮ้เสียงเว้าบ่ลงจักเที่ยเอา เว้าลงไปเว้าลงไปพุ่นเช้าหน้าเช้าหลัง อืม อันนี้ ไปหลาดไว้ของจำ บ่อยากกินปลาว่าซั่นพี่น้อง เนาะว่ากินแจ่วขี้เอาหมกขี้เนี่ยแซ่บหลายว่าซั่น ยกจานไปยกจานมาที่ไปแล้วเลยขวดน้ำบ่ไปว่าปลุงบ่อยากบ่อยากดอกว่าซั่น อ้าว เฮ้ยว่าก็เลยอยากกูอะกินเหล้าเว้ากันพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อเอา ผู้กินก็กินเอาผู้หัวก็หัวผู้เว้าก็เว้าเอา ทั้งกินทั้งเว้าอยู่หั่นแล้ว โอ้ย เอากินลงไปหลานเคยเพราะหลานเคยพุ่นน่ะเบิ่ง กินลงไปเอาผักที่แซ่บหลายเอาได้หมู่กินน้ำละลายมื้อใดก็หมู่ก็ตุ้นกันดีดีที่บ้านนี่น้อง ยายเตี้ยบ้านน้องสาวหลาก็ได้ตุ้นกันว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ม่วนหลาย มื้อใดคันเฮาบ่ลงไปก็ซั่นโทรนำแต่วับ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 ก็ได้ลงไปคือเก่า แซ่บไปแล้วแค่กินข้าวพร้อมกัน มื้อนี้พอดีเรื่องมาแต่พยเสียงยายกวางบ่มาไปรับน้องมิวว่าซั่น เอา นี่ คนตาไปรับพาไปรับน้องมิวพุ่นน่ะภาคหยังบ่ไปเสียงกันเว้าบ่เซาจักเที่ยคำนั้นคำนี้โอ้ยหั่นแล้วเออเอา เว้าการเมียงแล้วก็เว้าการให้บัดนี้เอา คันสิตกพอส่ำนี้อ้อยบ่งามดอกบ่ได้ขายดอกอ้อยหังมีราคาเว้ากันติบัดเนี่ยเพิ่นน่ะเอา สิว่าจังไดล่ะบัดนี้ เว้าไปเว้ามาก็ได้เอา ไปรันเลยเจ้าว่าเว้ามาเจ้าอย่าเว้าพื้นข่อยเด้อก็จะบอกให้เด้อ อย่าเว้าพื้นเมียเด้อ เว้าแนวอื่นเว้าได้ห้ามเว้าพื้นเมีย อืม ไปหลาดเราบ่กล้าเว้าดอกพี่น้องพื้นเมียเมียเรานั่งกลางๆเห็นบ่ยายเตี้ยนั่งอยู่ในอู่น่ะพี่น้อง เราบ่กล้าเว้าพื้นเมียดอกไปยายเสียงมื้อนี้บ่ยายกวางบ่อยู่เว้าพื้นเมียเด้อพี่น้อง <laughs> อยากเมียอยู่เด้ยายกวางอยู่ฟังเด้พี่น้องเอ้ย จังได๋เคยพูดอ่ะ เพิ่นน่ะ ไว้หลันว่าเว้าบ่ได้ดอกมื้อนี้ว่าซั่น เว้าบ่ได้ดอกยายตู่อยู่นำว่าซั่นว่า เว้าผู้เดียวบ่ได้เจ้าผู้เดียวเมียเจ้าบ่อยู่เว้าผู้เดียวโลดว่าซั่นบอกไปยายเสียงไปเสียงก็สาวหน้าสาวหลังเด้เว้าเรื่องเมียเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบู๊ยบุญอุ้ยปุ้ยพี่น้องเอ้ย บ่อยากพากวะ เอาเว้าลงไป เออ เอาหลานเขยบ่เฮ็ดหยังเอาเว้าดีหลายเอากงเอายกให้พ่อเฒ่าอีกก่อนว่าซั่นเอา ยื่นให้ผู้นั้นยื่นให้ผู้นี้นั่นเบิ่งดูน่ะ น้องโบมาควักแล้วเฮ้ยว่าซั่น เอาลงจะกินหลายๆว่าซั่นน้องโบว่า เว้ยเห็นเมียมาเมียนปั๊บรถหลานเขยข่อยเป็นจังไดบัดเนี่ย เมียมาเอ้า บ่ลิ้นให้ผู้อื่นนะเดี๋ยวพ่อเฒ่าเจ้าของนี่สมขี้พ้อกันว่าพี่น้อง สมขี้พ้อกันยังวะบ่อยากพากข่อยเราบ่อยากพาก เอา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง บัดนี้เมียมา <laughs> คือพอเมียมาเลยเอาเราเปลี่ยนปั๊บเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเสียงใต้ล่าง เมียก็มานั่งกินข้าวนำพอดีเบิ่งพี่น้อง เอา กินคุ้มมันไว้กินคุ้มมันไว้ มันเข้าคอกันไรเนี่ย สามเขย กับหลานเขยพี่น้องเว้ย เข้า คอกันเป็นโหขี้โทษพี่น้องเอ้ยไปนำกันได้ออดหลอด เพิ่นคันบ่ลงคันนั่นตะลันกับยายคำพูบ่ลงไปกับผู้ใดโทรเอิ้นพี่น้อง โทรเอิ้นขาดกันบ่ได้ดอกค่ะ ขาดกันบ่ได้น้องเบอร์ไปนั่งขวางครึ่งนึงไว้แล้วบัดนี้ จังไดกินข้าวแล้วบัดนี้ว้ายน้องเบิ่งซะแล้ว เสาเว้าเสาปากแล้วพี่น้องบัดนี้เฮ้ยมิดซีรีเอากินไผกินมันไผเสียงกับเสาเว้าบัดนี้ เฮ้ยลองเบิ่งซะแล้วเอา ไว้มามุมนี้อีกจักหน่อยพี่น้องว่ามันเป็นแบบใด เอา ว่า น้องโบเขายกมือใส่กล้อง พญาลาดบ่ยอมเพื่อกันแล้วพญาลาดพุ่นสี่โบสี่เวแล้วพญาลาดก็ได้โอ้ยพุ่นน่ะ อธิบายพยายามอธิบายเฮาบ่ได้เป็นขี้เหล้าเฮาบ่เป็นขี้เหล้าเว้ากัน บ่ขี้เอาซั่น เฮาเว้ากันเซากินเหล้าเฮาบ่ได้แล่นกินจักเที่ยว่าซั่นเว้ากันโอ้ยมันก็แม่นแหล้วนั่งจุ่มกันว่าซั่นก็บ่แม่นแม่นเว้าเว้าอีกก็ถูกแอกแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าเจ้าของบ่แม่นบ่ได้แล่นเซากินแล้วว่าซั่น เซากินแล้วบ่ได้นะบ่ได้แล่นกินน่ะพี่น้อง พวกแม่พญาเสียงว่า แม่นความข่อยนี่แหละว่าซั่นพญาเสียงว่าเอาขนาดพากันกินข้าวซั่นพญาลาดว่านั่นๆๆพญาเสียงซีโวซีเวเอ้า น้องโบก็โบกมือทักทาย เอฟ ซี นะคะเออ น้องหลานเคยสวัสดีครับสวัสดีโอ้ยมารยาทดีหลายหลานเคยข่อยว่า มาเด้อพี่น้องพี่น้องมากินข้าวครับว่าซั่น กินข้าว แซ่บหลายว่าซั่นก็แซ่บตัวพี่น้องบ่แซ่บสิไปไสเออเอิ้นพี่น้องกินข้าวเสียงปากวับๆมึงเด้อพี่น้อง บ่ได้กินข้าวแซ่บหลายมันบ่แซ่บสิพี่น้องได้กินยอดมันเบิดตั้ง สามสี่คนเบิดขวดน้อยนึงบ่แซ่บสิไปไสพี่น้องมึงดูน่ะมึงดูย่องพ่อเฒ่าเด้ว่าพ่อเฒ่าได้ไปหาปลามาว่าซั่นว่าซั่นว่าไปหาพ่อเฒ่าใหญ่ไปหาปลามาว่าซั่นธรรมศาสตร์ไปซื้อตลาดอย่าไปเสียพี่น้องอย่าไปเสียมันโอ้ย พ่อเฒ่าเพิ่นก็ดีใจเอ้าหลานเคยย่องเออบ่ต้องห่วงดอกพ่อว่าแต่นี้ที่ปลาคันไปซื้อมาเจ้าของบ่ได้ลงไปกินซื่อเขาย่องก็ดีใจเอ้าให้หลานก็เอาซั่นทึ่นเอาคำใหญ่ๆเอ้า เอาบัดนี้เว้าเมียแล้วบัดนี้ว้ายเว้าไม่ได้เถียงไม่แล้วบัดนี้บ่ว่าเข้าท่าแล้วเอ้า หาแต่เว้ากันอยู่หั่นแล้วบ่ได้กินบัดนี้เอ้า ปลาก็สิเบิดเหลือแต่กั้งเด้บัดนี้พี่น้องเว้ยกินซะแล้วบัดนี้ เอ้ยลองเบิ่งซะแล้วเอ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามซอยยายคำพูเด้อค่ะเข้าช่อง YouTube แล้วกดติดตามซอยได้ค่ะ เอ้ามื้อนี้ก็กินปลาก็แซ่บแซ่บ น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บ เอ้า ไปลันเว้ยหาแต่เว้าหลายปานนี้ไม่ลาดเหลือแต่กั้ง <laughs> เป็นจั่งใดเอ้ายกขึ้นมาถ้วยขี้ไปให้พ่อลุงกันนะว่าซั่นเอ้าพ่อลุงว่าเออเออเอ้า น้องบัวว่าพ่อลุงบ่อยากดอกว่าซั่น ลุงลันเราบ่อยากดอกขี้ว่าซั่นเอ้า ลุงก็แซ่บดอกบ่อยากดอกว่าซั่นว่า เอ้า เฮ้ย ไอ้บอยเมียว่าใกล้ๆเว้ยบ่ยกมาซั่น คนโดนพระหลาดก็ยกถ้วยนี้มาอีกเว้ย